ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวป้างมาทำอะไรคะ
วันนี้น้องข้าวป้างนะคะ จะมาทำคลิป
ทำคลิปอะไรคะ เอาไม่ตอบ
ทำคลิปแต่งหน้านะคะ มาสอนแต่ง
โอเคค่ะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากอะไรคะ
เครื่องสำอางอยู่ด้านบนนี้จะหยิบยังไง
เริ่มจากอะไรคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะเขียนคิ้วก่อนนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวขอตัวไปเขียนคิ้วแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เขียนเลยค่ะ อะไรคะ
กดถ่ายเลย
ไม่ได้กดแม่เล็งไว้เฉย
และ
ไหนคะ อ่ะต่อไปทำอะไรคะ
เราจะเขียนตากันค่ะ
ทำอะไรคะไฮไลท์ดั้งเหรอคะ
ไม่ใช่ เราต้องเอาสีขาวตรงนี้มาทาตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อือฮึอ่ะทาไปเลยค่ะ
เราจะเปลี่ยนสีกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วตาไหนดูสิคะไงดูตาดิ ต่อไปทำอะไรคะ
ปัดแก้มค่ะ
ปัดแก้มค่ะ
เราต้องปัดแก้มค่ะ
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูแก้มสิคะอือฮึต่อไป
ต่อไปนะคะเราจะทาลิปนะคะ
ค่ะทายังไงคะ
ลิปก็จะเป็นอย่างนี้เลย
อือฮึทายังไงคะเนี่ย
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูสิคะว้าวปิ้งปิ้งปิ้งเลยทำตาปิ้งปิ้งสวยสวยสวยมากเลยค่ะอ่ะโอเค บอกเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปังด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปลบเครื่องสำอางก่อนนะคะ บ๊ายบาย